สำหรับวันนี้มาดูรายละเอียดสินเชื่อยืมเงินด่วนกรุงไทยออมสินที่มีวงเงินให้กู้ ห้าพัน ถึง ห้าแสน บาท สมัครได้ทุกอาชีพ จะมีรายละเอียดอย่างไรวันนี้มาติดตามกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องของเราไว้ด้วยนะคะ
โดยล่าสุดมีโฆษณาชวนเชื่อเกี่ยวกับประเด็นเรื่องกรุงไทยออมสิน ปล่อยสินเชื่อเงินกู้เพิ่มทุน ห้าพัน ถึง ห้าแสน บาท ผ่อน ยี่สิบสี่ เดือนทางไลน์ ซึ่งทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริง โดยธนาคารกรุงไทยและธนาคารออมสิน กระทรวงการคลัง พบว่าประเด็นดังกล่าวนั้นเป็นข้อมูลเท็จ ซึ่งตามที่ได้มีการเผยแพร่ข้อมูลสินเชื่อ โดยระบุว่าสินเชื่อรายเดือน กู้ได้ทุกอาชีพ กู้ได้แน่นอน สินเชื่อนอกระบบมีคิวทำสัญญาชัดเจน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทางธนาคารกรุงไทยและธนาคารออมสิน ได้ตรวจสอบเรื่องดังกล่าว และชี้แจงว่าเป็นการแอบอ้างนำตราสัญลักษณ์ของธนาคารไปใช้โดยไม่ได้รับอนุญาต ทำให้ประชาชนเข้าใจผิดว่าธนาคารเข้าร่วมให้สินเชื่อดังกล่าว ซึ่งไม่เป็นความจริง และธนาคารไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำของสื่อโซเชียลดังกล่าวใดๆทั้งสิ้น ดังนั้นขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อข้อมูลดังกล่าว และขอความร่วมมือประชาชนให้งดแชร์ หรือส่งต่อข้อมูลที่เป็นเท็จในช่องทางสื่อโซเชียลต่างๆ และเพื่อป้องกันไม่ให้ประชาชนถูกสื่อโซเชียลโพสต์ข้อมูลหลอกลวง และสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องจากเว็บไซต์ธนาคารออมสิน ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือหากมีข้อสงสัยข้อมูลผลิตภัณฑ์ธนาคารออมสิน โปรดสอบถาม จี เอส บี Contact Center ที่เบอร์ หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า สำหรับธนาคารกรุงไทยสามารถตรวจสอบข้อมูลที่ถูกต้องได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท กรุงไทย ดอท คอม Facebook กรุงไทยแคร์ หรือโทร Contact Center เบอร์ ศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่ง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  ค่ะ โดยพลตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้เปิดเผยว่าการผลิตข่าวปลอม สร้างข่าวบิดเบือนทำให้ประเทศชาติเสียหาย ประชาชนสับสนเป็นความผิดตามพรบว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์มาตรา สิบสี่ วรรคสองและห้า โดยมีอัตราโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และอาจเข้าข่ายความผิดตามพรกฉุกเฉิน รวมทั้งกฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้อง โดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะดำเนินการตามกฎหมายกับผู้ที่ผลิตข่าวปลอม และผู้ที่เผยแพร่ทุกอย่างอย่างเด็ดขาดจริงจังและต่อเนื่องต่อไป โดยมี ห้า ช่องทางในการแจ้งเบาะแสข่าวปลอม คือ หนึ่ง เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท แอนตี้เฟคนิวส์เซ็นเตอร์ ดอท คอม สอง Facebook Anti Fake News Center สาม Twitter at เอ เอฟ เอ็น ซี Thailand สี่ ไลน์ at Anti Fake News Center และ ห้า ช่องทางโทรศัพท์โทรสายด่วน จี ซี ซี หนึ่ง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  ต่อ แปดเจ็ด และสายด่วน หนึ่งห้าเก้าเก้า ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ